แรกครับผม เดดเดดเดดดาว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  ตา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  มาครับผม เอ็ม ห้าร้อยครับผม เอ็ม ห้าร้อย สามหัวยิงให้ได้สามหัวผ่านเลยครับไม่ต้องสี่หรอกครับผ่านครับ สามหัวครับผม สามหัวผ่าน สามหัวครับผม ผมต่อนะโอเคครับผม ใครที่อยากเล่นกดแชร์ผมครับ ขอบคุณคนที่กดแชร์เลยนะครับ ใครยังไม่กดอย่าลืมกดนะครับ สิพาไปกินใจนอไม่ เอ็ม ห้าร้อยครับผม ถ้าแม่ให้เลือกจะรถเหลือคอมดีก็แล้วแต่น้องจะแบบชอบอันไหนครับ ถ้าชอบแบบสายเล่นเกมก็เอาเป็นคอมละกัน เอฟ ซี นะครับครับ ถ้าน้องเป็นสายแบบสายแว่นก็ นั้นละกันรถอ่ะ เอ็ม ห้าร้อยครับผม อุ้ย เฮ้ยยิงหัวไม่โดนด้วยเฮ้ย ชื่อจะอันนี้ตั้งค่าใหม่ครับพี่ก็ยังไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ ก็บ่สนใจ ขับรถจุโก้โชว์สาว <laughs> ใช่ครับใช่ครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับผม ถูกใจ เจ้ามาหันมาแน่เหมือนกัน โอ้โดนหัวไม่ตาย เนี่ยครับ เอ็ม ห้าร้อยบัค โอ้เมื่อกี้โดนหัวไปแล้วไม่ตายคนดู สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ที่ที่ไอ้นั้นบอลลอ เอ็ม ห้าร้อยมันต้องสองนัดใช่ครับแต่ว่าเราห้ามใส่หมวกครับผม เดี๋ยวพี่จะไม่ใส่หมวกนะคนดู อุ้ยไม่โดน
แม็กโดเนทมา
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์
ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว
บักเนาวชนค่าขนมห้าบาทค่าลาบครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณห้าบาทนะครับผมขอบคุณมากครับโอ้ ขอบคุณจินดาวยี่สิบดวงครับผมขอบคุณมากครับผม เป้ง ยิงไม่โดนหัวเลย อุ้ย หัวแตกไอโมหัวแตกแกหนึ่งหนึ่งกับพี่จังมาครับผม ขอหัวเน้นๆให้หนึ่งร้อย หัวเน้นๆยังไงอะครับ เอ็ม ห้าร้อยโดนหัวเหรอ
ใจของเจ้าคงบ่มีวัน จะบ่ทักไป บ่โทรหาจะบ่กวนใจจนกว่าจะกลับมา หนาวไปเป็นคนที่ฮักจะต้องไปกับอายหนาวใจหนาวใจอยากย้อนเวลากลับไปตั้งแล้วเริ่มใหม่
เฮ้ย ไม่โดนหัวเลยวะ โอ้เฮ้ย ตาหน้าก่อน ผมผมไปกินข้าวก่อน โอเคโอเคโอเค ต่อไปคนนี้ครับผม ตาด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 า หัวแตกไปแล้ว
เจ้าเข้ามาลวงมาควงแขนเป็นแฟนกันแต่ความจริงนั้นมันบ่แม่นเลยเจ้าบ่เคยจะหากันแต่สุดหลังคอยไว้
ฝั่งนี้ครับผม อย่าไปหากลัวอย่าไปหาย่าน พี่มันก็ไก่เหมือนกันเลย
อายนั้นหลาย
เขาทำอะไรของเขา ลองฟุกครับผม ยิงโดนก็ลองฟุกครับอะไรงง ยิงไม่โดนก็ว่ายิงไว้ว่าไก่ ยิงโดนแล้วก็ว่าฟุกโอ้สภาพ ก็แล้วแต่จะคิดครับก็แล้วแต่จะคิดครับ เอาที่สบายใจครับ แชร์ไปครับทุกคนใช่ครับ แชร์ไปครับทุกคนแชร์ไป มาลั่นวงการครับมาลั่นวงการ อุ้ย อุ้ย อุ้ยงงอุ้ยงง ตายงง
มันต้องจากหัวไป เจ้ามาเฮ็ด
ตายแบบงงง
ใจเหตุแบบนี้จะต้องการสิ่งใด ถ้าอยากเห็นน้ำตาลินไหลอ้ายนั่งเศร้านั่งเหงาและเสียใจ เจ้าก็เฮ็ดสำเร็จแล้วเบบี้ที่อ้ายนั้นต้องเป็นแบบนี้ เจ้าก็หน้าตาดีแต่นิสัยเจ้านั้นมันบ่ดี ฮักไผบ่จริงมาทิ่มมาว่าให้ต้องเสียใจ ระวังเด้อระวังเอาไว้ แล้วเจ้าจะเสียใจที่เหตุให้อายแบบ